เดี๋ยววันนี้พี่อ้อก็จะมาตัดใบต้นหอมกินนะคะ ก็จะมาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เนี่ยหลังจากที่เราปลูกเขาในน้ำแล้วเนี่ยตัดไปกินแล้ว เขาสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ให้เราเก็บกินได้อีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะตัดเลยนะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ เลยจากต้นหอมมาประมาณ1นิ้วนะคะ เราก็จะตัดเลยนะ ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาส่วนนี้ไปกินนะคะ ก็เป็นการปลูกต้นหอมที่เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโด หรือว่าคนที่ไม่มีดินนะคะ เราก็ปลูกไว้กินได้ค่ะ เป็นการปลูกต้นหอมที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เนี่ย นี่ก็คือแบบใบสดๆเลยนะคะ ใบสดมากเลย พี่อ้อก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ทำลาบได้เลยนะคะเนี่ย หลังจากที่เราตัด ใบของเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บกินได้อีกนะคะ เป็นการปลูกต้นหอมแบบง่ายๆ แต่ว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ